หมายเลข หก ใบเตยสรุตาสายงาม
และสำหรับคนต่อไปค่ะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเก้า กิมแชปัทมาพลพานุมาตรค่ะ
ยินดีด้วยครับ และท่านที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายเป็นท่านที่ ห้า ได้แก่ หมายเลข สิบห้า อุ้มธนพรพึ่งบุญไพศาลครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางกันแล้วค่ะ เราจะไปต่อกันที่คนที่หกที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่ง พีทเอริชาแสงโชติค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จะยังมีอีกสี่ท่านและหนึ่งในสี่นั้นยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลขแปด ลิลลี่อาทิตยาใจเทียม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เราไปลุ้นกันต่อกับคนต่อไปค่ะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายนะคะ จะเป็นหมายเลขที่คุณชื่นชอบและส่งกำลังใจเชียร์กันอยู่หรือเปล่านะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข สิบสี่ อายอรัญญิกามูลขุนทศค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ผ่านไปแล้ว แปด ท่านด้วยกัน ยังเหลืออีกแค่เพียง สอง ท่านเท่านั้น ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย หนึ่งในสองนั้น ยินดีด้วยครับ หมายเลข สิบเจ็ด เบนสุภารดาชูหนูครับ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราเหลืออีกเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะรอต้อนรับเธอเพื่อเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้าย และคนสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสามแป้งโกะกิติยาพรลานนท์ค่ะ
ยินดีด้วยครับ และนี่คือ สิบ คนสุดท้าย มิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุง สองพันยี่สิบห้า Presented by เค พี เอส เกษมราษฎร์ Plastic Surgery
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆด้านหลังของเราด้วยนะคะ ทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะ และก็เป็นกำลังใจกันต่อนะคะ ถ้าใครยังมีความฝันที่อยากจะไปต่อ เรายังมีมิสแกรนด์อีกหลายจังหวัดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เอาละครับทุกท่านครับอีกครั้งหนึ่งและนี่คือ Your Top สิบ Miss Grand ขอนแก่น